หาความสงบได้อย่างไร เมื่อใจไม่เคยหยุดคิด ทำใจให้ว่าง แล้วจะสงบหรือเป็นไปได้ยาก เรามีวิธีอื่นที่ดีกว่าและง่ายจริงๆ ทุกคนอยากมีใจที่สงบ หลายคนมองเห็นชัดว่า ความคิดในหัวทำให้เราไม่สงบ จึงพยายามกำจัดหรือหยุดความคิด หลายคนที่เริ่มทำการฝึกสมาธิมีความเข้าใจผิดอย่างหนึ่งว่า เราสามารถฝึกให้จิตปราศจากความคิดใดๆได้ โดยสิ้นเชิง ไม่ว่าจะทำการทำงานอะไรก็ไม่มีความคิดเลย มีแต่ความปลอดโปร่ง สบาย และในสภาพเช่นนั้น คงมีความสงบสุขน่าดู แต่จริงๆแล้ว ธรรมชาติของจิตนั้นเต็มไปด้วยความคิดตลอดเวลา ไม่ว่าเราจะทำอะไรอยู่ก็ตาม ทำให้หลายๆคนไม่สามารถมีความสงบสุขได้ดังใจ หลายคนพยายามหยุดความคิด แต่ยิ่งทำเท่าไร จิตยิ่งวุ่นวายมากขึ้นเท่านั้น เพราะเมื่อเราอยากหยุดความคิด กลายเป็นว่าเราจะหมกมุ่นอยู่กับความคิดนั้นมากขึ้นไปอีก หากอยากสงบ เราควรทำความเข้าใจใหม่กันว่า แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะทำให้ใจเราสงบ นิ่ง เงียบกริบโดยสิ้นเชิง เพราะจิตมีหน้าที่คิด แปรผลสิ่งต่างๆ เช่นเดียวกับตาที่ทำหน้าที่รับรู้ภาพ หูรับรู้เสียง หากเราต้องการทำให้หน้าที่ตามธรรมชาตินี้หายไป เราต้องทำลายอวัยวะนั้นๆ พูดง่ายๆ ไม่มีใครมีจิตที่ปราศจากความคิด นอกจากคนตายเท่านั้น การหยุดความคิดโดยสิ้นเชิง เป็นสิ่งที่ทำไม่ได้ เช่นเดียวกับการพยายามไม่ให้หูได้ยินเสียง แล้วเราควรทำอย่างไร คำตอบคือ ไม่ต้องทำอะไรเลย เคล็ดลับของความสงบคือ อย่ากระโดดลงไปตัดสิน หรือให้ค่าความคิดใดๆ หรือพยายามหยุดความคิด จิตใจที่สงบ ไม่ใช่จิตใจที่ไม่มีความคิดใดๆ แต่ขึ้นกับการยอมรับทุกๆความคิด ทุกๆอารมณ์ที่เกิดขึ้นในจิตใจ นี่คือสิ่งที่น่าตลก คือเมื่อคุณยอมรับทุกอย่างโดยสิ้นเชิง ไม่ว่าความคิดนั้นจะน่ารำคาญแค่ไหน จิตใจจะสงบลง เช่น คุณอาจพยายามระงับอารมณ์โกรธ ความพยาบาทต่อคนบางคน เพราะรู้ว่ามันไม่ดี แต่ยิ่งพยายามยิ่งโมโหมากขึ้น อย่าต่อต้านความคิด อย่าตำหนิตนเองที่คิดมากเหลือเกิน อย่าเพิ่มความเครียดและความกังวลให้ตนเอง การคิดเป็นธรรมชาติของจิต เราจะได้ยินเสียงในใจเสมอ ไม่ว่าเราจะอยากหรือไม่ก็ตาม ยิ่งเราสู้กับความคิด ความคิดก็ยิ่งขยายตัว การทำใจเป็นกลาง ไม่ตำหนิ วิพากษ์วิจารณ์ คือเคล็ดลับของความสงบ เมื่อเราโอเคกับความคิดต่างๆ ความสงบภายในที่แท้จริงจะเกิดขึ้นเอง เสียงในหัวอาจจะยังมีอยู่ แต่มันไม่รบกวนเราอีกต่อไป นี่มันง่ายสุดๆไหมล่ะ แค่มองดูเฉยๆ ไม่ต้องจัดการ หรือทำอะไรเลย